ชีวิตใน 18 ปีของผม ก็เป็นเด็กคนธรรมดาคนหนึ่งทั่วไปนี่แหละครับ ที่ทุกๆวัน ผมไปทำพาร์ทไทม์ ซึ่งวงจรชีวิตของผมนั้น ก็มีแค่นี้แหละครับ แต่ สวัสดีครับ สงสัยใช่ไหมครับว่าหยุดทำไม ขอแนะนำชื่อก่อนเลยนะครับ นี่คือ MAOSEN ใช่ครับ ทุกคนจำชื่อนี้ไว้ดีๆนะครับ อ่ะ เล่นต่อ ผมนั้นอยากเป็นไอดอลมานานมากเลยครับ เพราะว่าผมนั้นน่ะรักการเต้นมากเลย เอาจริงๆอ่ะ ผมได้ทำวง cover ขึ้นมาเลยนะ <laughs> ชื่อวงชื่อว่า AZALEA ครับ แต่ถามว่าผมนั้นอ่ะแค่เต้นอย่างเดียวพอไหม ไม่ครับ ผมก็เป็นผู้กำกับไปด้วย ด้วย passion ของผมและสิ่งที่อยู่ในหัวของผมที่ได้จินตนาการเอาไว้ เพื่อที่จะสื่อออกมาให้ทุกคนได้เห็นภาพเหล่านั้น นั่นแหละครับ ผมก็เลยมาเป็นผู้กำกับ ใช่ แล้วถามว่าเวลาตัดต่อนี่ผมก็ให้ ใช่ครับ ผมตัดต่อเองเหมือนกันครับ <laughs> งานทุกชิ้นน่ะล้วนต้องผ่านกระบวนการมากมายครับ ทั้งการกำกับ การแสดง การถ่าย แต่สุดท้ายแล้ว ที่จะทำให้คนดูนั้นเข้าใจว่าที่เราถ่ายไปทั้งหมดนี้ เราจะสื่ออะไร นั่นแหละครับ คือการตัดต่อ ทุกๆคนเชื่อว่าคนเรานั้นจะสามารถทำอะไรหนึ่งอย่างได้ดีแน่ ๆ โดยที่อย่างอื่นจะไม่ได้เพอร์เฟคพร้อมกัน แต่จริงๆแล้ว เราสามารถทำหลายๆอย่างให้มันดีไปพร้อมกันได้ครับ นั่นแหละครับ MAOSEN เดี๋ยวทุกคนครับ อย่าเพิ่งกดออกนะครับ เดี๋ยวขอขายของนิดนึงนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่อง MAOSEN Channel ด้วยนะครับ MAOSEN ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ สแกน QR Code เข้าไปดูผลงานผมต่างๆได้เลยนะครับ เป็นพวก Lifestyle ต่างๆ แล้วก็อีกงานนึงก็จะเป็นงาน cover นะครับ ชื่อวงชื่อว่า AZALEA ที่ผมได้กล่าวข้างต้นไปนะครับ cover เพลง WADADA นี่เองครับ ก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับ ได้ครับ อย่าลืมไปติดตามรับชมกันนะครับ